สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ผ่อนสบายๆเดือน เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ Minor Change แล้วนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ Cruise Control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลม่านไฟฟ้าหลังนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ คันนี้ไปเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทค่ะ บอดี้สวยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ขับดีมากๆเลยนะคะ Minor Change ไฟหน้าไฟหลังแล้วนะคะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าก็คู่หน้าอีกต่างหากนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ หายากนะคะ รถสวยสภาพนี้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ